สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้ารถบ้านสหยานยนต์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรีวิวรถกระบะคันนี้เลยลูกค้า โอ้โห สวยมากนะคะ คันนี้เป็นรถปี 2024 ค่ะ TOYOTA REVO คันนี้เป็นกระบะแคป เป็นเครื่องยนต์ 2.8 นะคะ ลูกค้า ตัวนี้รุ่น High นะคะ ตัวท็อปสุดเลย เป็น 4 wheel นะคะ คันนี้ด้านในเป็นปุ่ม Push Start นะคะ ลูกค้ากระจกปรับไฟฟ้านะคะ เป็นเบาะหนังได้เบาะไฟฟ้าด้วยนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ เลขไมล์วิ่งมาน้อยมากเลยนะคะ 5,700 นะคะ เลขไมล์หลักพันเท่านั้นเอง หน้าจอนะคะ ติดตั้งมาแล้วจากโรงงานนะคะ4 wheel นะลูกค้า คันนี้เกียร์ธรรมดา ลูกค้าสวยมากคันนี้ โอ้โห ต้องบอกว่าใหม่มากๆเลยนะคะ ด้านหลังเขาจะเป็นเบาะหนังให้ค่ะ เบาะหนังรอบคันจ้ะคันนี้ ตัวนี้ได้ล้อแบบนี้ไปเลยนะคะ เป็นล้อออฟโรดนะคะ นี่ 4 wheel นะลูกค้า คันนี้ขับ 4 นะคะ มีกล้องมองหลังค่ะ ตัวนี้รุ่น High นะ ช่วงล่างก็คือเดิมๆค่ะ รับประกันนะคะ ทุกอย่างไม่ชนไม่มีพลิกคว่ำน้ำท่วมนะ นี่เลยเดิมๆนะคะยางอะไหล่ครบ อุปกรณ์ครบนะคะแม็กไลเนอร์ใช้งานมาน้อยมากๆนะคะ โอ้โห ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ เดินทางเข้ามาดูได้เลยนะ ตรงปกแน่นอนนะคะ นี่เลยร้านอยู่จังหวัดนนทบุรีค่ะ เปิดบริการทุกวันค่ะลูกค้า ลูกค้าคันนี้มีเซ็นเซอร์ด้านหลังด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปกันต่อกับเครื่องยนต์ด้านหน้านะลูกค้า เครื่องยนต์นะคะ รับประกันไม่มีอุบัติเหตุ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีไฟไหม้น้ำท่วมนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลขไมล์แท้ 100% นะลูกค้า คันนี้เครื่องยนต์ 2.8 นี่ ดูด้วยตาเปล่าแค่นี้ก็รู้แล้วนะคะ ลูกค้าเดิมๆเลย ทางร้านมีโปรโมชั่นฟรีดาวน์ฟรีค่าจัดออกรถ0 บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจ ติดต่อเข้ามาได้เลยเดี๋ยวเรามาดูราคากันก่อนดีกว่าลูกค้า คันนี้นะคะ REVO Cab นะคะ เกียร์ธรรมดาตัวนี้ 2.8 รุ่น High 4 Wheel นะลูกค้า ทางร้านขายอยู่ที่ราคา 799,000 บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจ ติดต่อเบอร์โทรด้านหน้าเพจ ทัก inbox เข้ามาคุยกันได้เลยนะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ค่ะ